IoT ตัวใหม่ที่ของ Siemens ออกมา ชื่อ Simatic IoT อันนี้เป็นโมเดลครับ ตัวนี้ชื่อ IoT 2050 ผมได้มาจาก iBeacon เป็น Training Board นะครับ ขั้นต้นจะแนะนำวิธีการ เอา Image ลงครับ ก็เปิดที่ตรงนี้ เปิดที่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นซิมครับ ถัดมาก็เป็น Micro SD กดเข้าไปแล้วมันก็จะเด้งออกมา ตัวซิมนี้คือ มีแต่ซ็อกเก็ตครับ จะต้องใส่เป็น Express Card เข้าไปที่ตรงนี้ ถึงจะสามารถที่จะใส่ซิมเพื่อจะเป็น ออก สัญญาณอินเทอร์เน็ต 4G ได้ วันนี้เรามาลองอันนี้ครับ ได้การ์ดมา ขั้นต้นก็ใส่เข้าไปที่ตัว การ์ด USB ผมใช้เครื่อง Mac นะครับ ผมก็จะลอง โอเค ยังไงดี <laughs> จะทางนี้ครับ ก็ใช้ connector ครับ ปึ๊บ ก่อนอื่นก็ ดาวน์โหลดครับ ให้ไปสมัครฟอรัมของ Siemens ครับ ก็ search คำว่าดาวน์โหลด IoT 2050 Image กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะต้องมีการล็อกอิน พอดีผมล็อกอินไว้อยู่แล้ว กดดาวน์โหลดตัวนี้ครับ มันก็จะได้ Image มา ซึ่งผมก็ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผมไปตรงที่ดาวน์โหลดเลยครับ ปึ๊บ ได้ Image มาก็จะเป็นไฟล์นี้ครับ จากนั้นก็ใช้โปรแกรม Balena ครับ เปิดขึ้นมาไปไหนแล้วปึ๊บนี่ครับ ก็ทำการโหลดไฟล์ Image ไฟล์ Image เป็นไฟล์เดี๋ยวนะครับ ไฟล์นี้ครับ ก็กด Open ปึ๊บเข้ามาปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เลือก เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย อ้าวนี่ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น OS ของเครื่อง เหมือนกับจะยังไม่เห็น SD ผม เอ๊ะทำไมมองไม่เห็น ผมย้ายไปเสียบอีกข้างหนึ่งครับ ใช้ USB-C ดูซิจะเห็นไหม มาแล้วครับ ignore ไปครับ กด select ก็จะเห็นเป็นการ์ดที่เราต้องการนะครับ ผมทำจริงเลยครับ flash กด ก็จะรออีกสักพักหนึ่งอันนี้ก็คือเป็น password root ครับ ไม่มีอะไร ก็ password ก็ key ที่เราใส่นะ หลังจากนั้นก็ใช้เวลาอีกประมาณสักไม่นานครับ นาน1นาที เดี๋ยวรอครับ ตัวแปลงผมเป็น USB 3 มันก็เลยได้ high speed เดี๋ยวกลับมาดูตัวบอร์ดครับ ระหว่างนี้ ตัวบอร์ดก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวที่มีกระแสถึงนะครับ ตอนนี้ผมใช้ power supply 24 โวลต์ ประมาณนะครับ 24 โวลต์ 2 แอมป์ ก็ต่อให้ถูกต้องครับ เขาก็จะมี mark อยู่แล้ว ของเขาเป็นสีดำครับ พอดีผมมีอยู่แล้ว เป็นสีเขียวแล้วมันเข้ากันได้พอดี นะ ก็มันก็จะมีตัวกันโง่อยู่แล้วครับ เสียบปุ๊บ ยังไม่ได้เปิดไฟครับ ต้องรอการ์ดเสร็จก่อนครับ การ์ดใกล้เสร็จแล้ว ถ้าดูไปก็มีตัวนี้ครับ power supply ตัวนี้น่าจะเป็น serial port ตัวนี้เป็น display port USB เห็นว่าใส่เป็น Wi-Fi ได้ ตัวนี้เป็น DHCP ตัวนี้เป็น Fix ตัว default เขาให้มานะครับ จะเป็น 192.168.200.1 ซึ่งเราต้อง fix IP เข้าไป เสร็จแล้วครับ Eject ไปครับ ปิดโปรแกรมนะครับ SD แล้วก็ใส่เข้าไปที่สล็อตที่เดิมนะ หันด้านสีทองลง เพื่อความมั่นใจ กดเข้าไปแล้วปล่อย เสร็จครับเห็นไหม ผมเปิดไฟที่ power supply เดี๋ยวผมเช็คไฟ power supply ให้ดูก่อนนะ ไม่เห็นเลย 23.7 ก็คงไม่เป็นประเด็น คือ power supply มันจูนได้แต่ก็นี่แหละครับไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ ก็จะเริ่มแล้วนะครับ ปึ๊บผมต้องเอาตัว ตัวนี้ครับ เป็นตัวแปลงของ Mac ครับ เสร็จแล้วก็ใช้สายแลน สายแลนธรรมดาครับเสียบเข้าไปที่พอร์ตด้านบน เดี๋ยวมันล้างนิดนึง ไว้สบายไป เดี๋ยวผมเอาฮีเตอร์ดันไว้ โอเคครับ ใส่ไปแล้ว ก็จะมีไฟติด เห็นว่าก็จะเป็นไฟ power นะครับแล้วก็ไฟ status status ก็จะกระพริบครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดู หน้าจอกัน เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาก็เข้าไป Fix IP ครับ นี่ครับตัว USB ของผม fix ไว้ละเป็น จุดร้อยจริงๆจุดอะไรก็ได้ครับ จุด10หลังจากนั้นเราก็เปิดเป็น Mac นะครับเปิด Terminal ขึ้นมาครับ ลอง ping ก่อนครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ping ตัวเองก่อน 200.10 ต้องเห็นโอเคเห็นปุ๊บตานี้ลอง ping บอร์ดดูครับจุดหนึ่ง เห็นแสดงว่า network ใช้งานได้ครับ โดยปกติแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเคยลอง power supply ตัวเล็ก ตัวนี้ครับ ซึ่งผมก็ต่อแจ็คเขาเรียบร้อยแล้ว มันก็เขียนนะครับ12 โวลต์ 2 แอมป์ แต่ตัวเนี้ยใช้งานไม่ได้ใส่เข้าไปแล้วตัวไฟ status ค้างครับ แสดงว่ากระแสไม่ถึง งงอยู่ตั้งนาน วิธีการเข้าไปก็ SSH ครับตามด้วย username assign แล้วก็ตามด้วย IP 200.1 password default ของ root ก็คือ root อันนี้เข้าไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันค้าง ผมล็อกอินไปรอบหนึ่งแล้ว มันน่าจะชนกัน ไม่ยากเดี๋ยวผมลองลบดูครับ cd.ssh cd.ssh ลบทิ้งเลยครับ ให้มันจำใหม่ ก็ไม่ต้องอะไรแค่นี้พอ ให้มันไม่รู้จักครับ เดี๋ยวลองดูครับ work ไหม มันจำค่าเก่า ผมก็ตอบ yes ไปเพื่อให้มันจำ ปุ๊บ password root default ก็เป็น root มาครับ ครั้งแรกที่เข้าไป มันจะบังคับให้เปลี่ยน password current root current password root root new password ใส่ไปได้เลยครับ อย่าลืม ถ้าลืมก็ ทำใหม่หมด ได้แล้วตัวนี้หลังจากนี้ไปก็ เดี๋ยวผม ifconfig ให้ดูครับ หลังจากนี้ไปก็สามารถ config ได้ปกติ ก็ทำงานเหมือนกับทำบน Raspberry Pi ผมโชว์นี้ให้ดู อันนี้เป็น config ของเขา ของ IoT board ตัวนี้ครับ เขาสามารถ config OS setting ชื่อ password โอเค เราไม่เซตครับ แล้วก็ setup network ก็คือการ์ดแลน2ใบเนี่ยสามารถตั้งได้ ทำหน้าที่เหมือนเป็น route 2 network ได้ ตอนนี้เรายังไม่เซตครับ เดี๋ยวนะ จะหมดยังไง escape โอเค ออกไปละอ้าวลืมได้ไงวะ ไม่เป็นไรเข้าไปใหม่ครับ ซอฟต์แวร์ สามารถเซตซอฟต์แวร์ auto start ก็คือตัวเนี้ย terminal ที่ผมใช้ Node-RED มันมี Node-RED มาเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ I/O ครับ Peripheral ก็ COM port เดี๋ยวผมเซตค้างไว้เลยครับ เป็น RS485 ผมจะใช้งาน Modbus ครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปครับ น่าจะ ลองทำ Modbus ดูครับ ตัวนี้บอร์ดมันสามารถเชื่อมต่อกับ Arduino ได้ แต่ผมดูแล้วนะขามันไม่ตรงกัน เดี๋ยวต้องดูข้อมูลอีกทีนึง มันก็จะเหมือนกับว่าเป็นการขยายพอร์ต serial พอร์ต นะครับ PWM ก็เหมือนกับว่าเอาไป control AGV ได้ เอาไป control ได้เลยครับ ติดตัวนี้ AGV ได้เลยครับ เพิ่มพอร์ต Analog In I2C ก็ทำให้บอร์ดตัวนี้มี I/O มากขึ้น ดูโดยรวมๆแล้วความร้อนนะครับ ผมเท่าที่ผมลองสัมผัสดูก็ไม่หนี Raspberry Pi ครับ ร้อนเหมือนกัน แต่ราคาบอร์ดตัวนี้เป็น Advanced นะครับ ก็อยู่ประมาณ 14,000 ครับตอนนี้ โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้ครับ พร้อมให้ทำการ install โปรแกรม ใช้วิธีเดียวกันกับตัวของ Linux Radiant เดี๋ยวผมลองให้อีกแบบหนึ่งก็คือเข้ามาทางด้วย Node-RED Node-RED ก็คือหลังจากเราได้ IP แล้วใช่ไหม เราก็ 200.1 ใส่เบอร์พอร์ตเนี่ยครับ Node-RED ขึ้นเลย ผมเห็นละมันขึ้นเลย อ้าวช้านิดนึงครับหมุนติ้วๆเลย ก็ประมาณนี้ครับ พอ Node-RED ขึ้นมาก็สามารถเขียนโปรแกรม Node-RED ได้เลย เป็นเวอร์ชัน 1.02 Setting มีอะไรให้บ้าง จริงๆผมทำงานบนทางด้าน Python แล้วก็ เขียนสคริปต์ Node.js อะไรอย่างนี้แล้วฝังลงไปใน Linux รันด้วย Shell Script Command Line ยังไม่เคยใช้ Node เลยครับวันนี้เป็นครั้งแรก เดี๋ยวลองดูครับ Node-RED รอคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวดูมันหมุนเดี๋ยวผมอยากให้เห็นหน้าเต็มๆมันจะมาไหมมาแล้วครับอาจจะค้างบ้าง ก็มีความลื่นไหลนะครับ ลื่นไหลตัวนี้อาจจะเป็นที่ตัวเบราว์เซอร์ครับ ตัวโหลดเมื่อกี้ครับคือกิน CPU จริงๆโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมแกะตัวสล็อต ให้ดู ตัวสล็อตของ Arduino ครับ ก่อนอื่นก็ off power down ก่อน power down ปึ๊บถอดมาแล้ว ก็ต้องใช้ ประมาณนี้ครับ พอนาฬิกาโบราณนะ เขาทำให้แกะได้เลยครับ ไม่ต้องใช้ไขควงนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอา Arduino ให้ดู Arduino มันเป็นอย่างนี้ แสดงว่าต้องใส่ pin เพิ่ม แล้วมันใส่ pin เพิ่มดูครับมันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันตีลังกามันก็เข้าไม่ได้ ถ้าใส่ pin เข้าไปก็ปิดฝาไม่ได้ ถ้าสมมติว่าเสียบ pin นะ มี pin ยาวออกมาเสียบไปจึ๊บ มันน่าจะให้ใส่อย่างนี้เสร็จแล้วก็ตัวนี้เป็น I/O ออกไปได้เลย ตรงนั้น ถ้าใส่ปุ๊บยกมันก็น่าจะลอยขึ้นมาแล้วก็อยู่อย่างนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็อาจจะดีไซน์นี้ ก็ดี หลักๆของตัวนี้คือทำหน้าที่เป็นเหมือน gateway ครับ แล้วก็สามารถ route network 2วงได้ ทำเป็น Wi-Fi ได้ แล้วก็มีพวก Node-RED แล้วก็อาจจะแบบสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของ Siemens ได้ ใส่ touch screen ได้ พัฒนา ระหว่างของ ระบบของ Siemens ร่วมกับ IoT ต่างๆ